ฮัลโหล สวัสดียามเช้าจ้า ว้าว จากทะเลเลย จากทะเลเลย วิวสวยไหม วิวสวยไหมคะ วิวสวยไหมคะ สวัสดีคนที่เข้ามาแล้ว เอ๊ะ Good morning อ่ะมามีชีวิตที่ เนี่ย ตื่นมาเจอวิวดีๆ มีความสุขอารมณ์ดีๆ อย่างนี้ ถ้าเป็นอย่างนี้กันได้ทุกเช้า ฟินปะฟินปะถ้าเป็นอย่างนี้กันได้ทุกเช้า จริงๆทุกอย่างเนี่ยเราสามารถเสพอย่างนี้ได้ตลอดนะคะ หลายคนคือจะบอกว่า หลายคนเนี่ยนะบอกว่าเราอยู่บ้านหรือว่าอย่างแบบที่มีคนมาคอมเมนต์นะคะ บางคนไหนชอบมาเสพเพราะว่าได้ดูวิวได้วิวดูอะไรอย่างนี้ใช่ไหมใช่ไหมคุณรู้ไหมก่อนที่ครูฉัตรจะมีบ้านหลังปัจจุบันที่ครูฉัตรอยู่ครูฉัตรก็เคยเล่าให้ฟังแล้วว้าวหัวใจรัวๆเลยว่าครูฉัตรอยู่ในบ้านที่แบบว่าเป็นไม้เก่าๆเพราะว่าต้องอาศัยอยู่กับคุณตาคุณยายนะคะคือที่บ้านเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีบ้านเป็นของตัวเองนึกออกไหมต้องอาศัยอยู่กับญาติตลอดเวลาแต่บ้านที่ครูฉัตรได้มาในปัจจุบันที่มีวิวติดกับ เนี่ยอาจจะไม่ได้ติดกับทะเล แต่ว่าติดกับ เจ้าของธนาคารแห่งหนึ่งนะที่ครูฉัตรชอบถ่ายให้ดูบ่อยๆนะคะครูฉัตรก็ใช้วิธีนี้ค่ะ หลายคนอยากเนรมิตชีวิตให้แบบตื่นมาแล้วมีวิวสวยๆบางคนชอบวิวทะเลบางคนชอบอะไรคะวิวแบบเหมือนอยู่รีสอร์ทแบบบ้านครูฉัตรอย่างเงี้ยตื่นมาแล้วก็เสพเลยมีกระรอกวิ่งมีอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันเกิดมาจากภาพในหัวของเราก่อน นะ หรือหลายคนที่ชอบเรียกกันว่าฝันกลางวันอะฝันกลางวันอะ เดี๋ยวเราพาไปดู เป็นไงสวยไหมคะทุกคนนี่เป็นวิวที่แบบว่ามาทานตอนนี้มาทานข้าวตอนนี้มาทานข้าว แสงตรงนี้ดีกว่าไหม ให้เสพวิวกันไปก่อน คือที่หยิบกล้องมานะคะเพราะว่าพอเวลามาเที่ยว หลายคนชอบถามหาไอเดียทำเงินเนาะไอเดียทำเงินเดี๋ยวจิบกาแฟไปด้วยดีไหมนั่งจิบกาแฟกันไปด้วย <laughs> ฟินป้าฟินป้าเอาวิวไหนดี ทานข้าวเช้ากันยัง จริงๆแล้วไลฟ์นี้น่าจะเป็นไลฟ์ประกาศโอ้โหคนเข้ามาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยถึงแม้จะเป็นเวลาเช้า เหมือนประกาศตามหาเพื่อนตื่นเช้าเลยปะสวัสดีไอ้ปลาไหลเราเห็นเธอแหละ <laughs> เราเห็นรูปโปรไฟล์เธอแหละ <laughs> เรียกว่า ทองคำแล้วกันเนาะทองคำเปลี่ยนชื่อให้ใหม่เป็นทองคำนะคะชื่อแบบ ชื่อเก๋อะชื่อเก๋อะมาจิบกาแฟยามเช้ากันใครยังไม่ตื่นจิบกาแฟกันนะจ๊ะทุกคน ชน <laughs> เห็นไหมเราต้องใช้การชนให้เป็นประโยชน์ ชนให้อารมณ์ดีชนให้แบบว่าตื่นยามเช้า หลายคนอาจจะแบบ ครูฉัตรใส่กางเกงตัวเดิมใช่ไหมใช่จ้ะเพราะว่า เอากางเกงตัวหนึ่งตอนแรกกลับมาใส่กับชุดนี้เป็นขาสั้นได้ยินเสียงกันไหมเนี่ยเสียงชัดไหมกด5มาหน่อย ปรากฏอะไรรู้ป่ะเมื่อเช้าหยิบมา อ้าวกลายเป็นเสื้อเฉย <laughs> ก็เลยไม่มีกางเกงใส่นะคะ ต้องเอากางเกงตัวเมื่อวานมาใส่นะคะ คุณแม่ก็โกะได้เหมือนกันอะไรได้นะคะมาดูไหนใครอยากมีชีวิตโรยกลีบกุหลาบแล้วโรยในแบบที่เราต้องการไลฟ์สไตล์แบบที่เราต้องการโดยไม่ต้องไปดราม่าแบบในข่าวด้วยว่ามันเหมือนแบบเราต้องไปหลอกใครไหมเราต้องสร้างภาพอะไรหรือเปล่าจริงๆไอ้เรื่องในข่าวอะบอกได้เลยนะครูฉันว่ามันธรรมดามากเลยนะคือถ้าคนที่แบบว่าเป็นมหาเศรษฐีที่เขาเหมือนกับว่า เหมือนอย่างที่ครูฉัตรบอกอะสมัยก่อนครูฉัตรก็ไม่ได้มีบ้านอย่างที่อยากอยู่อะการที่จะทำให้มันเกิดขึ้นจริงอะ ในชีวิตของเราในสิ่งที่เราอยากได้อะมันต้องเกิดจากการที่อยู่ในภาพในหัวมาก่อนคราวนี้ภาพในหัวบางทีมันไม่เคลียร์ไง ใช่ไหมบางคนก็บอกว่าเนี่ยเคยได้ยินป่ะที่เขาบอกว่าให้เอาแบบบิลบอร์ดเอาอะไรภาพความฝันมาแปะคุณรู้ป่ะบ้านปัจจุบันที่ครูฉัตรอยู่อะครูฉัตรได้มาจากการเอาบ้านที่ตัวเองอยากได้ในฝันอะมาแปะ ไปซื้อกระดานแบบกระดานของเด็กอะมาแปะเป็นแบบว่าภาพในฝันอะแล้วก็มาแปะไว้ปลายเตียงนอนอะ แล้วก็ดูมันทุกเช้าทุกเย็น มันก็เลยเกิดแบบจากในภาพก่อน แล้วค่อยมันเกิดแบบเกิดขึ้นจริงเพราะฉะนั้นในข่าวที่เราเห็นว่าแบบถ้าใครให้แบบว่ามาวิจารณ์ข้อกฎหมายหรืออะไรพวกเนี้ย คือครูฉัตรก็เข้าไปดูในคลิปนะที่เขาไปดูรถปอช่งปอเช่อะไรกันอะ ครูฉัตรก็เห็นแล้วว่าไอ้ในคลิปอะที่แบบมีน้องมารีวิวอะไรนะ ว่าอะไรนะทำกี่เดือนได้กี่สิบล้าน คือครูฉัตรได้ยินในข่าวเลยนะในคลิปได้ยินกับหูเลยนะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยว่าเขาก็พูดเลยบอกว่าเนี่ยวันนี้พี่คนนั้นอ่ะเขาพามาดู เหมือนเป็นรถในฝัน สวัสดีคุณซ้อนา คุณซ้อนาหนองหง สวัสดีค่ะสวัสดีให้ทายว่าเป็นทะเลจากที่ไหนคุณซ้อนาอยู่ที่ไหนคะ มาจากที่ไหนกันบ้างแนะนำตัวกันหน่อยแนะนำตัวกันหน่อยอ่ะใครยังไม่ตื่นจิบค่ะจิบ <laughs> จิบกาแฟอ่ะเอาวิวทะเลปะตรงนี้ค่อยเห็นทะเลเลยเนาะเอาให้เห็นทะเลเนาะ ใช่ไหมอย่างนี้ดีไหมดีไหมดีไหม วิวนี้ <laughs> หลายคนบอกอยาก ตื่นมาเห็นวิวนี้ทุกเช้าเลยดีไหมจริงๆชีวิตคุณมีได้นะเมื่อวานลูกครูฉัตรก็บอกเหมือนกันบอกว่าแม่แม่ อยากอยู่โรงแรม10 วันเลยอ่ะ ก็จะมีเสียงบอกว่าอะไรคะโห10 วันเนี่ยค่าโรงแรมแบบหลายหมื่นเลยนะครูฉัตรรีบบอกลูกบอกว่าหนูจะอยู่กี่วันก็ได้ลูก อีกหน่อยหนูเป็นเจ้าของโรงแรมสิคะ <laughs> หนูจะอยู่กี่วัน10 วันอยู่เป็นเดือนยังได้เลยเห็นไหมมันอยู่ที่ว่าเราอะให้ภาษากับตัวเองหรือให้ภาพกับตัวเองยังไงบุรีรัมย์สวัสดีจากบุรีรัมย์เลย เอาวิวทะเลมาบุรีรัมย์มีอะไรเที่ยวบ้างมีอะไรเที่ยวบ้างแนะนำมาหน่อยเผื่อวันหลังจะได้ไป มีอะไรแบบของเด็ดอะไรแบบเที่ยวบ้างวันหลังจะได้พาลูกไปเที่ยวสนาแนะนำหน่อยพาเที่ยวหน่อยพาเที่ยวหน่อย นะคะอ่ะ เห็นไหมมันอยู่ที่ภาษาแล้วก็อยู่ที่ภาพที่เราจินตนาการในหัวอย่างในข่าวเนี่ย คือครูฉัตรได้ยินเลยนะคือต่อให้ฟ้องนะ ถ้าเป็นครูฉัตรนะครูฉัตรก็จะสู้บอกว่า ก็ในข่าวไม่ได้หลอกใครนี่คะในข่าว ในคลิปก็พูดเองว่าพี่อ่ะเขาพามาดูรถในฝันจำคำพูดไม่ได้แต่มันจะมีคำหนึ่งที่มันค่อนข้างชัดเลยอ่ะที่เหมือนกับว่าวันนี้ฉันไม่ได้ถอยรถคันนี้ไปอ่ะแต่เหมือนกับว่าเหมือนอารมณ์แบบพาน้องเข้ามาดู อันนี้ข้อกฎหมายนะ เป็นครูฉัตรสู้เลยไม่ได้หลอกใครคนฟังคลิปก็ต้องรู้แล้วว่าวันนั้นไม่ได้มาถอยรถ แต่เวลาครูฉัตรเห็นข่าวพวกนี้ครูฉัตรเห็นเป็นเรื่องปกติมากเพราะคุณรู้ไหมชีวิตที่ครูฉัตรมีทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นบ้านไม่ว่าจะเป็นสามีไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ เมื่อก่อนเนี่ยอยากตื่นมาเสพวิวแบบไหนเนี่ย ก็เหมือนเอาวิวแบบนั้นมาแปะอยากได้บ้านแบบเนี้ย เวลารูปมาแปะกับเวลาไปดูสัมผัสจริงๆนะคะ เหมือนรถในฝันอะสมัยก่อนไม่มีออนไลน์ด้วยนะไม่มีรูปแบบคนขับรถแบบในฝันหรือว่าไม่มีแบบรูปแบบคนแบบใช้ชีวิตอย่างที่เราอยากได้มาให้ดูด้วยนะ ใช้แปะรูปเอาค่ะ แล้วก็เสพเอาค่ะ ซึ่งมันก็ได้ระดับหนึ่งซึ่งครูฉัตรก็ได้มาจริงๆแต่วิธีที่มันได้ผลที่สุดอะคือการเอา ตัวไปอยู่ไปจับไปดมรถเช่นแบบรถในฝันน่ะมันเป็นสิ่งที่แบบโหคนสำเร็จเขาสอนกันมาแต่ไหนแต่ไรแล้วเป็นเรื่องปกติมาก เพราะฉะนั้นตามข่าวพวกนี้ครูฉัตรรู้เลยมันเป็นวิธีหนึ่งที่เหมือนกับว่า ช่วยเขาเรียกว่าเป็นแบบพวกตัวแทนอ่ะเขาตั้งเป้าหมายอ่ะให้มันเหมือนกับว่า จะได้แบบมีแรงลงมือทำอ่ะเหมือนเวลาเราลงมือทำออนไลน์ครูครับอยู่สวยเหมือนอยู่บนสวรรค์เลยพลังเงียบดูครูเต็มเลยนะครับพลังเงียบนั่นน่ะสิทำไมเงียบกันจัง <laughs> เอาชนจะได้ไม่เงียบเอาชนอ่ะใครอยากฟินอยากร่วมชนนะคะไปหยิบกาแฟมานะคะ <laughs> พลังเงียบแต่พลังเงียบนี่ครูรู้ว่าแต่ละคนถ้าได้ความสุขไปนะคะพลังที่ครูส่งให้มันไม่เงียบแน่นอนมันไม่เงียบแน่นอนโอเคไหมคะโอเคไหมคะ อ่ะมา เนี่ยแหละเป็นเรื่องปกติมากเพราะฉะนั้นถ้า เหมือนเวลาเราทำออนไลน์อ่ะ มันก็เป็นเรื่องปกติเหมือนกัน ว่าวันนี้ออกมาทำเพราะอะไรอยากได้ใช้ชีวิตแบบไหน อยากแบบมีชีวิตอย่างเงี้ยผลิตเงินจากไหนก็ได้ไหม หลายคนบอกเวลาไปเสพคลิปคนอื่น มันจะมีสองอารมณ์นะอารมณ์แบบ เฮ้ยทำไมชีวิตดีจังวะ แม่งไปแบบว่า ทำอาชีพอะไรวะ ไปหลอกเงินใครมาปะวะ ผิดกฎหมายปะวะอะไรเงี้ยนึกออกไหมแต่เวลาครูฉัตรไปเสพพวกนี้นะคือเมื่อก่อนไม่มีออนไลน์เงี้ยเราก็ต้องใช้ลูกแปะพอมีออนไลน์นะเวลาเห็นคลิปพวกนี้เด้งมาคุณต้องขอบคุณเลยนะแล้วถามตัวเองว่าอยากได้ชีวิตแบบนั้นไหม คลิปไหนที่โดนๆครูฉัตรนี่ save ไว้แล้วก็เก็บเปิดดูเสพความรู้สึกว่าแบบครูฉัตรมีชีวิตแบบนั้นแล้วอะได้ความรู้สึกชีวิตแบบนั้นแล้วแต่หลายคนน่ะ เห็นไหมเวลาเห็นอะไรแบบนี้มักจะแบบเป็นอารมณ์อีกแบบนึงอะแต่ถ้าเราใช้ให้ถูกทางนะเราก็จะได้ชีวิตแบบนั้นค่ะ นะคะเพราะอะไรคะ อันนี้เป็นหลักวิทยาศาสตร์นะคะ สิ่งรอบตัวเราเนี่ยมันเกิดจากโลก ความคิดก่อนความคิดเราเหมือนเวลาหลายครั้งเรารู้สึกเดจาวูเป็นปะเฮ้ยเหมือนเหตุการณ์นี้เคยเกิดกับเรามาแล้วอะ แต่เวลาถ้าคุณใช้โลกแห่งจินตนาการเสพชีวิตที่อยากได้ แล้วรู้สึกว่าฉันได้มันแล้วอะเมื่อก่อนครูฉัตรทำไม่เป็นรู้ป่ะ ครูฉัตรต้องไปเรียนในพวกอะไรนะกฎแรงดึงดูดค่ะแล้วก็ได้แต่พูดกับตัวเองหน้ากระจกค่ะ อะมุมนี้ไหม แสงมันสะท้อนเนาะนี่มีอีกมุมนึงให้ดู เดี๋ยวให้ดู รับอาหารเช้าไหมคะทุกคน ไม่รู้ เช้านี้ทานอะไรแล้วหรือยังคะ ชอบมุมนี้อ่ะรู้สึกว่าแบบ ถ้าแบบทุกเช้าแบบตื่นมาหิวหิวแล้วได้ห้องครัวแบบนี้ฟินป่ะ เหมือนแบบอารมณ์แบบงัวเงียตื่นมาอ๋อวันนี้มีอะไรกินเห็นไหมนี่คือกำลังสอนฝึกใช้จินตนาการ โอ้โห ห้องครัว มีอาหาร ดูดิฟินมากแล้วแบบว่ามีไฟอะไฟตรงนี้สวยอะชอบ ตื่นมาแล้วก็มาเลือกของกินค่ะ วิธีพวกนี้ครูฉัตรเรียนรู้มาจากลูกครูฉัตรหมดเลยหรือเปล่าเวลาแบบว่า ใครที่ใช้จินตนาการไม่เป็นนะให้ดูลูกค่ะเวลาลูกเล่นกันอะลูกแบบเอาวันนี้ฉันอยู่บ้านเธอเป็นพี่เธอเป็นน้องนะ เขาเล่นกันถึงเป็นแบบนี่ลูกคนรวยลูกคนจนอะไรของเขาไปเรื่อยอะเราต้องฝึกใช้จินตนาการแบบเด็ก นะ มันเป็นวิทยาศาสตร์เพราะว่าสมองเราอะค่ะมันแยกไม่ออกค่ะว่าอันไหนเรื่องจริงอันไหนเรื่องหลอก ถ้าจิตใต้สำนึกเนี่ยเราเห็นภาพนั้นบ่อยๆนี่คือหลักวิทยาศาสตร์เนาะ มันจะแบบว่าเหมือนเราอะรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันจะเกิดโลกในความคิดเราก่อนรอบนึง แล้วมันก็จะดึงดูดค่ะเขาเรียกว่าเหมือนสะกดจิตเราด้วยอะให้แบบสภาพแวดล้อมตามสิ่งที่เราคิดอะ เกิดขึ้นจริงๆหลายครั้งใครเคยเป็นไหมที่เหมือนกับว่าวันไหนแบบฉันแต่งตัวไม่สวยอะ ไม่อยากเจอคนเลยอะเวลาออกไปข้างนอก แต่ปรากฏ วันไหนคือคิดในหัวไงว่าวันนี้ฉันไม่พร้อมนะ ออกไปเที่ยวออกไปช็อปอย่ามาแบบเจอฉันนะปรากฏเจอทุกครั้งเลยค่ะคนรู้จักแต่วันไหนแต่งตัวสวยจัดเต็มนะคะ เกิดอะไรขึ้นคะไม่เห็นเจอใครเลยเห็นไหมมันคือความคิดในหัวเรา <laughs> ถ้าเราใช้ในแง่บวกมันก็บวกถ้าเราใช้ในแง่ลบมันก็ลบ นะ คือเราต้องใช้ให้เป็น คือวันนี้ที่ออกมาไลฟ์มันมีหลายเหตุการณ์มากเลยนะ ที่ คือครูฉัตรใช้มาจนชินแล้วอะวิธีแบบนี้แล้วดึงดูดสิ่งที่ครูฉัตรต้องการในชีวิตได้นะคะอย่างที่บอกไม่ว่าบ้านไม่ว่าสามีไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะแล้วพอดีเมื่อวานน่ะที่เราเห็นนะก็จะมีคนแบบว่าเหมือนกับว่า ใช้ชื่อว่าชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบครูฉัตรเลยเอามาสอนเลยรวมถึงคนที่ทำออนไลน์ทำคอนเทนต์ด้วย คุณรู้ป่ะ เดี๋ยวจะบอกเทคนิคให้ว่าทำยังไงนะบางคนเหมือนใช้ไม่เป็นเมื่อก่อนครูฉัตรก็ใช้ไม่เป็นไงครูฉัตรเลยต้องใช้เอาภาพมาแปะแล้วดูที่ปลายเตียงค่ะ แต่คีย์ของมันคือเราต้องรู้สึกแล้วก็รู้สึกว่าภาพมันเกิดในหัวว่าเราอ่ะเป็นคนคนนั้นแล้วนึกออกไหมเป็นคนคนนั้นแล้ววันนี้จะมาสอนวิธีที่มันง่ายที่สุดง่ายที่สุดนะ อย่างเมื่อคืน คุณรู้ป่ะ คิดคอนเทนต์ไม่ออกมาประมาณ ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยคิดไม่ค่อยออกคิดออกแต่ไลฟ์แต่คลิปทำคลิปอะไรดีวะ จนเมื่อคืนปกติเวลาเปลี่ยนที่นอนในโรงแรมใช่ป่ะ ก็จะ นอนไม่ค่อยหลับนะแต่สิ่งที่ครูฉัตรทำก่อนนอนทุกวันครูฉัตรจะขอบคุณขอบคุณขอบคุณสิ่งที่แบบสิ่งดีๆอ่ะที่แบบเรารู้สึกว่าเราได้รับแล้วอ่ะวิธีที่ง่ายที่สุดเลยรู้ป่ะเวลาแบบเราอยากรู้สึกว่าเราได้รับแล้วอ่ะเราจะได้รู้สึกว่าเราอยากได้แล้วเราขาด ถ้าเรายังรู้สึกอยากได้แล้วเรารู้สึกเรายังไม่ได้แล้วขาดตรงนั้นมันจะทำให้เราไม่ได้นึกออกไหม วิธีที่ง่ายที่สุดเลยคือขอบคุณเช่นเตียงเมื่อคืน สิ่งที่ทำนะทุกเช้ากับก่อนนอนครูฉัตรขอบคุณค่ะขอบคุณสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในวันนั้น เช่น พอเมื่อวานครูฉัตรไลฟ์เสร็จโอ้โหคนเข้ามาดูเยอะมากเลยเมื่อวานครูฉัตรก็ขอบคุณขอบคุณเลยคนเข้ามาดูไลฟ์20 กว่าคนแล้วอยู่กันนิ่งเลยมีเรื่องอะไรให้ขอบคุณอีกขอบคุณเตียงนุ่มๆนี่คือแบบครูฉัตรไม่ได้ตื่นมาดูนะว่าครูฉัตรอะ มีก่อนนอนรอบหนึ่งแล้วก็มีกลางดึกที่เรารู้สึกว่าเรานอนไม่หลับเพราะมันแปลกที่ พอกลางดึกขอบคุณอะไรดีวะขอบคุณเตียง คือนึกถึงแต่เรื่องดีๆแต่คนส่วนใหญ่มักจะทำไงเวลาตื่นมากลางดึกแล้วนอนไม่หลับหรือเวลาก่อนนอน เมื่อก่อนก็เป็นครูฉัตรก็เป็น ตื่นมาแล้วก็ นึกถึงเรื่องที่มันไม่ดีที่เกิดขึ้นระหว่างวันว่ะ หรือบางทีก็นึกถึงข่าวที่เสพอะที่เราแบบเจอดราม่า <laughs> แล้วก็แบบคิดตามในหัวแล้วก็ไม่รู้ตัว แล้วก็นึกถึงแต่เรื่องในอดีตค่ะพอมันเป็นอย่างนั้นมันทำให้ทำไมคะ มันทำให้ ชีวิตคนส่วนใหญ่ เลยวนอยู่กับอดีต เลยได้ชีวิตแบบเดิมๆหรือได้ชีวิตแบบที่ตัวเองคิดอยู่ในหัวแบบเดิมๆค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้ชีวิตใหม่อยากได้ชีวิตในแบบที่เราต้องการแบบไหนจะโรยกลีบกุหลาบจะมีแฟนยังไงจะเป็นบ้านแบบไหน จะเป็นไลฟ์สไตล์แบบไหนก็แค่เปลี่ยนวิธีค่ะเปลี่ยนโฟกัสไปคิดชีวิตแบบที่เราต้องการ แต่บางทีภาพในหัวมันไม่ได้มาทันทีหรอกเพราะเราสลึมสลืออยู่นึกออกมาง่วงๆตามหลักวิทยาศาสตร์สมองทำงานได้ดีที่สุดตอนเราสลึมสลือนั่นแหละคนเลยมักเราเคยเห็นไหมในหนังที่เขามักสะกดจิตอะสะกดจิตคนอะ เพื่อให้คนเหมือนแบบครึ่งหลับครึ่งตื่นอะ นั่นแหละมันเป็นวิธีการสะกดจิตตัวเองก่อนนอนกับตอนตื่นเช้าเพื่อให้ได้ชีวิตแบบที่ตัวเองต้องการช่วงสลึมสลือเนี่ยแหละดีที่สุด ทำไง ช่วงแรกใครอาจจะยังทำไม่เป็น ผู้ชายก็เลยต้องเอาภาพมาแปะเอาบ้านในฝันมาแปะค่ะก่อนนอนค่ะ เพื่อที่อะไรคะฉันยังนึกภาพในหัวไม่เป็นว่ะใช้ไม่เป็นว่ะแล้วเมื่อก่อนไม่มีออนไลน์ไม่มีภาพแบบที่คนแบบโชว์ไลฟ์สไตล์นู่นนั่นนี่ให้ดูด้วย ก็เลยต้องเอาภาพมาแปะ หนึ่งวิธีแรกเลยนะขอบคุณสิ่งดีๆที่เกิดขึ้น ในระหว่างวัน ผู้ชายก็สอนลูกเหมือนกันนะ ก่อนนอนอ่ะ ก่อนที่ผู้ชายจะทำเอง หนูชอบอะไรที่สุดวันนี้คะ วันนี้หนูสนุกเรื่องอะไรที่สุดหนูไปโรงเรียนมาหนูชอบเล่นอะไรที่สุดคะวันนี้ ก่อนนอนผู้ชายก็ถามลูกเมื่อวานวันนี้เล่นอะไรสนุกที่สุด อาจจะถามเป็นภาษาอังกฤษนะแต่ว่า what do you like the most เล่นอะไรวันนี้สนุกที่สุดเขาก็บอก หนูเล่นว่ายน้ำค่ะเห็นไหมเด็กฝึกได้ เพราะถ้าไม่ฝึกก็จะเป็นเหมือนผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ที่แบบ วันนี้อ๋อโดนด่ามาว่ะวันนี้ยอดไม่ดีเลยว่ะวันนี้ขายไม่ได้เลยว่ะอ๋อวันนี้ลูกค้าแบบไม่มีมาใหม่เลยว่ะอ๋อวันนี้โดนลูกค้าแบบว่ามีเรื่องดราม่าอย่างงู้นอย่างนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมถ้าเราไม่ได้ฝึก <laughs> แต่ฝึกได้ผู้ชายก็ขอบคุณเลย ขอบคุณเลยเมื่อวานขอบคุณที่มีคนมาดูไลฟ์20กว่าคน เมื่อวานขอบคุณอะไรอีกเตียงนุ่มๆอ่ะพอดีมีคนมาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราไปหาที่เงียบๆเอาอีกมุมนึงเลย ข้อละมุม คนเริ่มมาแล้วเมื่อเช้าฟินมากเลยเพราะว่าอะไรมาตอนที่แบบยังไม่มีคนเลยอ่ะฟินมากเลยเนี่ยเปลี่ยนมุมบ้างมามุมนี้ <laughs> หน้าแบบ <laughs> อันนะ ฝึกขอบคุณเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในวันนี้แต่ละวันก่อนนอน และจินตนาการภาพที่เราอยากได้ชีวิตที่เราอยากได้ ช่วงก่อนนอนหรือตอนตื่นเช้าค่ะ เห็นไหม เมื่อก่อนกูฉัดมันจะมีแชร์ในโซเชียลอะรูปหนึ่งอะที่เป็นแบบเหมือนคนแบบขับรถเบนซ์อะเหมือนแบบอยู่นั่งขับรถหน้าพวงมาลัยแล้วก็มีตารถเบนซ์แล้วก็เหมือนแบบมีใส่นาฬิกาปาเต้อะและที่แบบว่าใครเคยเห็นรูปนี้บ้างที่แบบว่าแล้วก็เขาก็โพสต์ว่า อะไรนะ จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ใครเคยเห็นภาพนี้บ้างเมื่อก่อนไม่เข้าใจคืออะไรวะ เพราะว่าทำไม่เป็นใช้ไม่เป็นจนมาเรียนรู้กฎวิทยาศาสตร์ค่ะ คุณไป search นะสิ่งที่คุณฉัตรมาสอนเป็นวิทยาศาสตร์ทางนั้นนะคะ เขาเรียกควอนตัมฟิสิกส์ ควอนตัมฟิสิกส์ ไป search ใน Google ได้ เป็นหลักวิทยาศาสตร์มันไม่ใช่เป็นเหมือนที่เราได้ยินกันแค่ว่าอะไรคือแบบจินตนาการอะไรคือแรงดึงดูดไอน์สไตน์ก็พูดเรื่องนี้ไว้ ไอน์สไตน์ก็พูดเรื่องนี้ไว้นั่นก็คือความคิดเรามันเป็นพลังงานนี่ถ้าให้อธิบายแบบวิทยาศาสตร์คือถ้าไม่ได้อธิบายอย่างนี้คนก็จะมองว่ามันเป็นเรื่องแบบเพ้อฝันมันเป็นเรื่องแบบ จินตนาการอ่ะเหมือนจับต้องไม่ได้อ่ะ แต่ทุกอย่างมันคือพลังงานค่ะ รวมถึงความคิดของเราค่ะก็คือพลังงาน ถ้าเราคิดแบบไหนเราก็เลยเหมือนแบบ ดึงพลังงานระดับเดียวกันเข้ามาหาเราหลายๆครั้งเวลาที่อ่ะเป็นปะล่ะเวลา มีเพื่อนอ่ะ สมมุติเรามีเปลี่ยนที่ทำงานใหม่เรามีเปลี่ยนสังคมใหม่เรามีเปลี่ยนโรงเรียนใหม่ คนที่เราแบบมักจะแบบอยู่รอบตัวเราอ่ะเช่นเพื่อนเราหรือว่าคนรู้จักเราอ่ะก็มีหลากหลายแต่คนที่เรามักจะได้คุยด้วยแล้วก็เหมือนแบบสนิทไม่กี่คนอ่ะคุณสังเกตดิคนประเภทเดียวกันอ่ะ เหมือนมันมีพลังงานบางอย่างที่แบบเพื่อนเราก็จะชอบอะไรคล้ายๆเราเหมือนเพื่อนสนิทเราอ่ะคุยด้วยกันแล้วมันก็รู้สึกรู้เรื่องมันเหมือนจูนกันติดใช้ชีวิตคล้ายๆกันพูดเรื่องเดียวกัน มีชีวิตแบบเดียวกัน สังคมคล้ายๆกันเห็นไหมมันคือพลังงานที่แบบคนประเภทเดียวกันชอบแบบเดียวกันมักจะดึงดูดเข้าหากันเหมือนกันค่ะถ้าเราใช้ตรงนี้แล้วเรารู้หลักนี้ให้มันเป็นประโยชน์นะ ความคิดเราก็มักจะดึงดูดสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเราเข้ามาเพราะฉะนั้นถ้าใครคิดดีใครคิดแบบเรื่องเฉพาะเรื่องที่ตัวเองอยากได้ก็จะมักจะดึงดูดพลังงานหรือคนแบบนั้นหรือชีวิตแบบนั้นเข้ามาเหมือนกัน นี่แหละแค่ใช้ให้มันถูกแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดประกายของครูฉัตรเมื่อวานมีคนใช้ชื่อชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ครูฉัตรเป็นคนหนึ่งค่ะที่ชีวิตก็ไม่ได้เคยเป็นอย่างนั้น แต่ครูฉัตรไม่เคยที่จะคิดเอามาเป็นเหมือนเขาเรียกว่ารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจรู้สึกเอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่น แต่แค่ใช้พลังงานดีๆความคิดตรงเนี้ยก่อนนอนกับตอนตื่นเช้าให้มันเป็นนะ ตอนแรกมันจะเกิดมาจากความคิดเราก่อน คุณรู้ไหม ถ้าใครเกิดในช่วงเนี้ยโลกโซเชียลโคตรโชคดีเลยอะ เพราะเมื่อก่อนที่ครูฉัตรบอกครูฉัตรต้องเอาภาพมาแปะปลายเตียงอะ เมื่อก่อนธุรกิจแบรนด์เนมอะคุณรู้ป่ะที่ครูฉัตรเปิดร้านอะ พูดแล้วขนลุกว่ะ มันเกิดจากการที่ ครูฉัตรเอารูปกระเป๋าแบรนด์เนมทั้งหลายอะ มาแปะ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  รุ่นที่อยากได้ เพราะเมื่อก่อนอยากใช้อยากซื้อแต่ก็ไม่มีไง ก็แปะรูปที่อยากได้ผลที่ปรากฏได้มาจากภาพในจินตนาการที่แปะอยู่ปลายเตียงคือ ได้สามีแนะนำเพื่อนคนที่ทำธุรกิจเป็นเบอร์หนึ่งในวงการนี้ อยู่ในวงการธุรกิจแบรนด์เนมมือสอง แล้วก็ชวนให้ไปร่วมทำด้วยกัน ชีวิตเลยแบบว่าได้ใช้กระเป๋าแบรนด์เนมราคาดีๆเพราะว่าอะไรคะ คือได้อยู่แบบกับกระเป๋าแบรนด์เนมที่ตัวเองชอบแล้วก็ได้อะไรอีกได้อะไรพอมีคนมาขายราคาถูก บางใบก็อะไรซื้อมาใช้เองก่อน <laughs> ก็เลยได้อยู่กับแบรนด์เนมที่ได้มาในราคาดีๆแล้วก็รุ่นที่ตัวเองอยากได้ แต่บางรุ่นก็ต้องตัดใจว่าโหราคาดีก็ต้องรีบขายนะ กำไรดีก็ต้องชั่งใจฉันอยากใช้เองหรือฉันอยากขายก่อนดีวะเนี่ยส่วนใหญ่ก็อะไรคะซื้อมาก็ต้องรีบขาย <laughs> แต่บางรุ่นก็แบบรุ่นนี้ฉันซื้อใช้เองก่อนเห็นไหม คุณรู้ป่ะ เห็นไหม จินตนาการภาพตัวเองอย่างชอบอะไร ชอบแบรนด์เนมชอบกระเป๋า ดึงดูดอะไรดึงดูดคนที่ชอบกระเป๋ามาด้วยกันดึงดูดธุรกิจนี้เข้ามา ดึงดูดอะไรอีก เนี่ย มันเกิดจากภาพที่เราคิดก่อน เพราะฉะนั้นแต่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยคิดไงว่าตัวเองอยากได้ชีวิตแบบไหน ต้องการชีวิตแบบไหนชอบอะไร เพราะมัวแต่ใช้ชีวิตตามความคิดของคนอื่น เพราะฉะนั้นวันนั้นคุณวันนี้นะแฟนๆนะอยากมีชีวิตแบบไหนให้คิดค่ะ แล้วเขียนหรือใช้ภาพ พออยู่ในยุคออนไลน์นะใครที่มีชีวิตดีๆนะครูฉัตรเข้าไปเสพหมดเลยเซฟวิดีโอเก็บไว้หมดเลย แล้วก็ดูไว้เหมือนเป็นแรงบันดาลใจอะ แล้วก็แบบเสพความรู้สึกฟินอะว่าฉันได้เป็นคนคนนั้นแล้วอะเหมือนฉันแบบใช้ชีวิตแบบเขาแล้วอะ เพราะฉะนั้นแบบ ไม่มีแบบอารมณ์แบบ <laughs> ในข่าวที่แบบดราม่าแบบเอ้ยคนนั้นรวยรวยเกินไปอ่ะแม่งทำอาชีพอะไรวะอะไรเงี้ยแบบไม่รู้อ่ะอาชีพอะไรไม่รู้อ่ะทำคลิปบ่อยๆนะฉันชอบเสพ แล้วก็เสพความรู้สึกนั้นเลย เห็นไหมถ้าเราใช้ให้เป็น แล้วก็ดึงดูดสิ่งนั้นให้มันเกิดขึ้นจริง โอเคนะคะทุกคน วันนี้ไปก่อน นี่เดี๋ยวไหนๆละขออัดคลิปทำคลิปเลยเพราะว่าชอบทำงานรอบเดียวไม่ชอบทำงานหลายรอบ คนที่มักมีปัญหานะคะกับการทำคอนเทนต์ค่ะคิดคอนเทนต์ไม่ออกนะคะ แต่มักจะเห็นครูฉัตรมีคอนเทนต์ทำได้ตลอดเวลานะคอนเทนต์ไม่ค่อยตันเลยเพราะอะไรรู้ป่ะ สาเหตุที่ครูฉัตรนะคะมีคอนเทนต์ผลิตคอนเทนต์ได้ตลอดเวลา ครูฉัตรขอบคุณ ครูฉัตรนึกถึงสิ่งดีๆในทุก ครั้งก่อนนอนค่ะขอบคุณเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในวันนั้นค่ะ แล้วคุณรู้ไหม การมาเที่ยวทะเลวันนี้ ครูฉัตรคิดคอนเทนต์ได้5อันจากที่ก่อนอาทิตย์เนี้ย ช่วงอาทิตย์เนี้ยคิดไม่ค่อยออกเลยทำคลิปอะไรดีวะคิดออกแต่ไลฟ์รู้สึกอยากไลฟ์พูดรอบเดียวแล้วก็ทำสอนยาวๆแต่ว่าทำคลิปสั้นๆน่ะคิดไม่ออกละ พอมาเที่ยวทะเลค่ะ อารมณ์ดีความรู้สึกดี ขอบคุณพอขอบคุณก่อนนอนพอตอนกลางคืน ดันลูกขยับตัวไงเพราะว่าปวดฉี่ <laughs> ก็เลยลุกขึ้นมาฉี่ในห้องน้ำ ครูฉัตรก็ตื่นขึ้นมาละคราวนี้ตื่นยาวแล้วเอาทำไงดีอะทำไงดีอะ นอนต่อไม่หลับก็คิดถึงแต่เรื่องดีๆค่ะ ปรากฏ คอนเทนต์ผุดออกมาเดี๋ยว ฉันนึกออกแล้วคอนเทนต์ผุดออกมา5คอนเทนต์ค่ะ ฉันนึกออกแล้วเดี๋ยวฉันจะทำคลิปสอนนะ5เรื่องเนี้ย5เรื่องเนี้ย เห็นไหมไอเดียดีๆเรื่องดีๆ มักจะเกิดตอนที่เรามีความสุขค่ะ ถ้าในช่วงเราตื่นกลางดึก เราคิดวนแต่เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะคุณว่าไอเดียจะผุดอย่างนี้ไหมคะ มันเกิดจากการมาเที่ยวทะเลเคลียร์หัวสมองด้วยหลายคนบอกโอ๊ยไม่ได้มาเที่ยวทะเลบ่อยครูชาตินี่คะ เนี่ยฝึกขอบคุณก่อนนอนคิดเรื่องดีๆ พอหัวสมองเราโล่งเรารู้สึกมีความสุขไอเดียดีๆมักจะเกิด เช้านี้ที่มาไลฟ์วันนี้ก็เกิดจากไอเดีย เมื่อคืนตอนตื่นนอนมากลางดึกเนี่ยแหละ แล้วโอ้โหพรั่งพรูมาอีก5ไอเดียเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะเพราะมันเกิดขึ้นตอนเราสลึมสลือค่ะ ตื่นเช้ามาอาจจะลืมได้เฮ้ยเมื่อเช้าเหมือนฝันไปเหมือนคิดอะไรออกเป็นบ่อยเหมือนกันเพราะฉะนั้นคิดออกปุ๊บเช้ามารีบจดเลยค่ะรีบจดเลย โอเคไปก่อนนะคะทุกคนอยากให้สอนเรื่องอะไรกดคอมเมนต์ไว้นะเดี๋ยวไปนั่งริมทะเลจิบกาแฟต่อละ บ๊ายบายขอบคุณทุกคนที่เข้ามาค่ะ